สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า ได้รับสินค้าค่ะ ได้รับสินค้าจาก PFC เพิ่นส่งอีหยังมาให้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งกันว่า ได้หยังมา พอดีเตยมาส่งของจ้ะ เดี๋ยวเตยมาส่งของ มาส่งของให้สมงัวสมหมูให้ทุกๆท่านแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เช็คเลขพัสดุพะนะ พัสดุหน้าเพจได้เลยเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจะได้ลงไว้ให้ ทั้งหมด 16 บ้านนะ 16 บ้านจ้า 16 บ้าน มีแต่หลังใหญ่ๆ ส่วนของชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันอยู่ทุ่งนาพุ้นเนาะจ้า ว่าคืออีหยัง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน พอดีเคลียร์งานหัวก็แล้วจ้ะ ขอบพระคุณจ้าที่ส่งของมาให้เนาะ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ โอ้ย พี่น้องจ้า เสียงฟ้า เอา อันเปิดดูลูก อันพอดีได้รับของค่ะ ของจากพี่มีสุขเนาะ พี่มีสุขนั่นแหละจ้ะ ถ้าอ่านบ่ผิดเนาะจ้ะ เป็นภาษาอังกฤษ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ มาเบิ่งค่ะว่าคืออีหยังเนาะพี่เนาะ มาเบิ่งกันค่ะ ค่อยๆตัดลูก ของมาถึงช่วงบ่ายจ้ะ พอดีเตยไปส่งของ เพิ่นเอาเลยเอาส่งไว้ที่ร้านส่งของเลยให้เรียบร้อย ก็เลยว่าเดี๋ยวมาถึงทุ่งนาแล้วจะเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะ จะรีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งกันค่ะว่าได้อีหยังมา มาดูกันค่ะ พี่น้องจ๋า โอ้ ขอบพระคุณจ้า เอาน้องเตยกรีดดูซิมันคืออะไรลูกข้างใน กรีดเบาๆเด้อลูกเด้อ
โอ้ย
โอ้ย ฟ้ากะเหลี่ยมพึบพับพึบพับอยู่พี่น้อง กรีดตรงนี้
ให้กรีดเบาๆนะ อ่ะ พวกเขาด้วย
คนรีวิวจ้ะ อุ้ย ฟ้า ตกใจฟ้า โอ้ย พี่น้องได้ยินเสียงฟ้าป่ะจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวรีวิวอันนี้ให้อ่านเบิ่งก่อนมาทางไหนมันคืออหย่างพี่น้องจ๋า เออ ค่อยๆดึงออกมาลูก ดึงมาดิ มันคืออะไร โอ้ อ่ะ แกะมาดู แกะดูคืออะไรเอ่ย ฝนมาแล้วจ้ะพี่น้อง เสียงฝนมาบึ้มบั้ม
ฝนสาดแล้วนะ ฝนสาด
เดี๋ยว เอาเบิ่งก่อน อ๋อแกะเบิ่งดูลูกแกะเบิ่งดูคือหยังอ๋อ ไม้ไวเลต จ้าได้รับแล้วได้จ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้าจากคุณมีสุขขอบพระคุณค่ะที่เมตตา ช่องต้าวลูกตาลเนาะจ้าขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เมตตา โอ้ยเบิ่งดู ความหักความเมตตาจากเพื่อน
แต่
ขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณจ้านี่ใส่กล่องไว้ลูกเก็บไว้ดีๆเลยเดี๋ยวมันพัง
ประกาศแม่
เก็บไว้ดีแล้วก็เก็บเข้าไปไว้ในห้องให้แม่อุ๊ย
โอ้
คนสาดแล้ว โอเคจ้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC อีหลาปลายแล้วก็ FC บ้านฮักทุกๆหลังเนาะจ้าทุกๆบ้านทั่วโลกเนาะจ้า ของศิลปินทุกๆท่านในวงค่ะขอบคุณบอสโจซ้อนุชยาสุภาพแล้วก็ ปามนาดค่ะ ขอบคุณนาชูค่ะที่คอยแนะนำการทำ YouTube ขอบพระคุณหลายๆค่ะขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า มาพี่น้องมาตลาดมาหาซื้อใบตอง เบิ่งเขาสิได้ใบตองมาตากฝนนะพ่อม มาสองคนกับอีเจ้าของร้านทรงมีของนี่ล่ะ เบิ่งมันสิได้ใบตองบ่มื้อนี้พี่น้อง ฝนก็ตก อยากกินข้าวโพดแท้ ฝนกระลิ้นพี่น้องมาหาใบตองกัน
ออกมาให้เอาข้าวโพดไปซื้อกัน
ฮะ
ออกมาให้เอา
ใบตองมีอยู่จ้ะ อยู่ทั้งบ่ นี่ละ เขาบอกหอยกาบ น้องมึงเห็ดเฟียง
ต้มยำเนี่ย
อ๋อเห็ดเฟียง แต่แซ่บแต่แซ่บ ใส่ใบตองอยู่ทางใด
องุ่นล้มเลยอันนี้องุ่น
อยู่ทางใด
นั่นแหละเอา
ย่างซาบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องย่างไวๆเพราะว่าฝนมันตกจ้ะ โอ้ยไกลบ้านก็หลาย
มันลงมาใส่ซื้อหนูตู้เสียผ้าเนาะ ไม่อยาก ไม่เอามาตากของเฮา
บ่เห็นหงว่ะสวย ใส่
โอ้ยืนจับห่มน่ะ
บ่มีบ่เห็นใบตอง
อันนี้ใบตองบ่จ้า
บ่จ้า ใบตองบ่ได้จัดมื้อเนี่ย มันบ่ขาย
โอ้ ยายสวัสดีจ้า พ่ออียาย
ไอ้นกว่าให้สั่งเราไว้ สั่งผู้ใดไว้
ว่าจังได๋จ้า
เอาอะไรอยู่
จ้า สวัสดี
เอาหลาย
เอาเยอะๆ
เจ้าขายแบบใด ขายจังได
อัน มัดละ 10 บาท
มัดละ 10 บาท สั่งมาไว้แล้วมื้อ
ละ 10 บาท
มื้ออื่นค่อยให้เราเอามาฝากไอ้นกก็ได้ ให้เขามาเอา
ฉันบ่มีรถมาเอา
เออ มอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ ลูกบ่อึด มอเตอร์ไซค์
เฮ็ดหยังเนี่ยจ้ะ
ห่อส้ม
จะห่อส้มจ้ะ
ห่อส้ม
สิเอาเท่าไหร่
จากเท่าไหร่ 200 จาก 200 น่ะ จาก 200 เงินน่ะ
200 ให้มาอื้อมาส่ง
เจ้าเอาไว้นำไอ้นกก็ได้
เอามาไว้บ้านอีนก
เอาไว้ร้านอีนกไข่
ต่อรองเรื่องใบตองกันพี่น้อง
อันนั้นยามมื้อเช้าได้บ่
ยามมื้อเช้าบ่ได้ นาอยู่ไกล
คำว่าที่วัดจะได้ห่อมื้ออื่นแหล้ว เพราะว่ายามมื้อแลงก็ได้ส่งเด้ เพราะว่าห่อส้มส่งให้ลูกค้าเด้
บ่ สั่งเราไว้ก่อนก็ได้ ว่าเป็นหยัง
เออ เอาสั่งไว้ก็ได้ซั่นนะ
สั่ง
ข้าวมันบ่ทันแม่จ้า
จ้า บ่เป็นหยัง
จ้า จ้า
มื้อแลงก็ได้
สั่งไว้ก็ได้
เอายามมื้อแลงมาถิ่มไว้ให้ก็ได้
ยามแลงสิได้อยู่
จ้า เอาจังซั่นละ ง่าย
แต่ว่าตองก็สวยหลายๆ แต่ว่าก็สิใจเย็น
ๆ เดี๋ยวว่า
อันเรียกให้ซื่อ
เว้าเรียงว่าตองบ่มียัดใส่ดอก
จ้า อ๋อ
แต่เอามาทิ้งไว้ให้นกก็ได้ เดี๋ยวมาเอาก็ได้
จ้า จ้า
เดี๋ยวค่อยให้มันโทรหา ให้มาเอาก็ได้
จ้า
เป็นจังได๋แม่ค้าปลาทู
ไว้น้ำมันล่ะ
สวัสดีแม่ค้าปลาทูจ้า สวัสดีค่ะ ภรรยา บ่ไรแต่อัดคลิป แม่ค้า
แม่ค้าปลาทูค่ะ
เคยอยู่ด้วยกันมาจ้ะ แม่ค้าขายปลาทู เคยอยู่นำกันมาจ้ะ อยู่ตึกแถว
ตึกแถว
หอก็มาพ้อกันเพิ่นค่ะ
ตึกแถว
เพิ่นมาขายปลาทูค่ะมื้อเนี่ย ไปเบิ่งปลาทูแก
มันเป็น มันนั่น ไปอาชีพมัน
ไปเบิ่งปลาทู ไปเบิ่งปลาทู อีหยัง ใบตองบ่มี บ่มี เอาไปหาซื้อเอา เขาเด้ล่ะ บ้าน อยู่ทุ่งนาเฮาเด้ อยู่ทุ่งนาเฮา ไอ้นั่นเบิดเด้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
มาขายหยัง
มาขายหยัง เขามาหาซื้อใบตอง นี่พี่น้อง นี่ล่ะ คนเคยอยู่นำกันตั้งแต่กี้ นี่เด้อ ตอนนี้มาเป็นแม่พ่อค้าขายปลาทูจ้า ต่างคนต่างดิ้นรนจ้า ต่างคนต่างดิ้นรน พี่น้องจ๋า มาพ้อหมู่ หมู่มาเปิดตลาดขายปลาทูจ้า มื้อนี้คันบ่มาย่างตลาดก็บ่เห็นกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ฝากอุดหนุนปลาทูด้วยเด้อ บ้านหนองคันเตี่ย ฝากอุดหนุนปลาทูด้วยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวเป้งๆ พี่น้องจ๋า
ตัวใหญ่ให้เขาก็เห็นให้คนเออ ขอตัวใหญ่
จ้า ตัวใหญ่ๆ ดูพุ่นน่ะ
โอ้ นี่มัน
แซ่บ
ตัวจ้ะ
ว่าแต่ปลาทูเขาแซ่บเบิด เพราะว่าเขามักมากิน
เอา แนะนำปลาทูดูแบบใดเป็นตากินสำหรับแม่ค้า
ปลาทูแท้ค่ะ ปลาทูแม่กลอง
จ้ะ
แม่งอคอหักค่ะ
เจ้ แม่งอ
น้องฟางหนึ่ง
แต่แบบใดแซ่บ
แบบนี้แซ่บค่ะ แต่ก็แซ่บทุกตัวแล้วแต่คนมัก แต่ตัวนี้จะมัน
จ้ะ อ๋อ นี่ค่ะ แม่ค้าปลาทูเพิ่นแนะนำเองเลยจ้ะ เอาแม่ เจ้าของจะเอาไหน
จะเอาปลาทูนี่ล่ะ
เออ เลือกเอา
นี่ 25 ห้าแพ็ค 100
ขายดีบ่เธอ เจ้าของไปตลาดใดแน่
หนองเรือ
ไปหนองเรือเพิ่นเด้ แล้วกุ้งเนี่ยวันไหนมีอะไรเป่า
กุ้งเดี๋ยวเขาลง
ลงช่วงเทศกาล อ๋อ กุ้ง พี่น้องจ๋า
กำลังเริ่ม
ฝากร้านกุ้งเลยเด้อ ฝากร้านกุ้งของอีหมูนำแน่
วอวัดกุ้งสด
FC ทุกท่านผ่านไปผ่านมาอยู่เขตใด อยู่ตรงไหน
แก้งคร้อครับ
แก้งคร้อเนาะ เส้นแก้งคร้อ
เส้นแก้งคร้อภูเขียว
เส้นแก้งคร้อภูเขียวค่ะ ฟัง
ปักหมุดมาเลย วอวัดกุ้งสด
วอวัดกุ้งสดจ้ะ
มีในแมป Google
โอเค เข้าไปในแมป Google Map ได้เลยจ้ะ วอวัดกุ้งสดนะคะ พี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาเทศกาล
เอาเลยบ่ครับ
เพิ่นเปิดบ่อกุ้งไว้นั่นจ้ะ ซอยกันทำมาหากินพี่น้อง หมู่ก็ขายกุ้งขายปลาทูสิละจ้ะ หมอก็มาพ้อกันตั้งแต่ออกจากตึกแถวเนาะ
แม่น
เนาะ ตั้งแต่เขาออกจากตึกแถวเขาบ่เห็นกันเลยจ้ะ เอามันๆ มันๆ ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
อย่าเบิ่งเงินผู้ช่วยแบบ
มาพี่น้อง เอากระเทียมไปเฮ็ดส้ม ขอบคุณนั่น FC ที่เพิ่นโอนค่ากระเทียมมาให้เด้อจ้ะ ได้ซื้อแล้วจ้ะมื้อนี้ล่ะ <laughs> โลเท่าไหร่จ้ะ
80
เอา 2 โลจ้ะ
เอาหมดเลยคะ
เอาแบบนี้ค่ะ แบบแกะจ้ะ ขอบคุณ FC ด้วยจ้า ที่โอนค่ากระเทียมมาให้ โอ้ย หอมแดงกับหัวใหญ่เนาะ เป็นตาแซ่บทุกคน แดงจริงๆ
ก้อย ก้อย
ตลาดนัดเด้อพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้ มาย่างตลาดนัด แป้งกี้ อยู่ไส เอาอีหยังอีกวะ แล้วเด็กน้อยสิกินหยังอะ ปาท่องโก๋ เอาบ่ล่ะ อยากกินบ่ โอเค เอาหยังก็ โอ้ เอาแป้งจี่ อุ้ย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า จ๋า พ่อเก็บแป้งจี่จ้า อุ้ย แนวข่อยมัก แป้งละจักบาทจ้า แป้งละ 5 บาทติ
เอาใส่จาก 30 บาทนะจ๊ะ
เอาจาก 20 บาทแน่ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งดูนะ แป้งจี่หากินยากๆ เลยจ้ะ โอ้ย แป้งจี่
เอาแป้งจี่ 30 แล้วข้าวเตี้ยนเท่าไหร่จ้ะ 10 บาทจ้า 10 บาท ขอที่เลยจ้ะ
บ่จ้ะ ฉันเอาแป้งจี่ 20 นี่ล่ะ แนวกินแลงข่อย
ขอบคุณค่ะ
นี่เด้อจ้ะพี่น้อง แนวกินแลงเตย
เอา
มากแหม
แป้ง 30 แล้วอันข้าวจี่ 20 จ้ะ
โอ้ย หอมหอมพี่น้อง เจ้าของได้หยังอีก เอาแป้งจี่กับนี่จ้ะ
เออ เดี๋ยวอันนี้ไปเอานั่นให้ลูกแล้วกัน
ทาโกยากิจ้ะ ให้ลูก ของลูกเหรอ
เออ ให้ลูกมันมัก บอกกุ้งมักกิน ไอ โอ้ย ไอ ว่าไงรถอยู่ เอาอย่าง
กับข้าวลูกนะ ลูกบ่กินปลาดุก
เดี๋ยวหมูก็มี ฮัลโหลหมู หมู
เด็กน้อยเขากินอะไรนะ อันนี้อีหยังแม่จ๋า
ลาบหมู ลาบเป็ด
อ๋อ ลาบเป็ดเตี้ย เอาลาบเป็ด
อันนั้นหมู ขาหมู ขาไก่
ไม่ เอาลาบเป็ด ถุงจัก
หมู หูหมา
ถุงจักบาทจ้ะ
50 บาท
เอาถุงหนึ่งจ้ะ
ก็จะมักเป็ดแป้ง
อันเตมักกินแป้งจี่แม่จ้า แม่จ้า อันได้ลาบเป็ดไปให้เด็กน้อยได้จ้า มื้อน่ะ
ได้ไปฮับเน้นเหรอ
ได้ลาบเป็ดไปให้เด็กน้อย เอาอย่างอีกบ่ เอาแค่นี้จ้ะ โอเคพี่น้อง แค่นั้นก็ได้พี่น้องเนาะ น้องตลาดของหลายหลาย บ่อึดด้วยจ้ะ ของว่าจะมีเงินซื้อ แต่อันนี้มาหาใบตองได้แป้งจี่กับหยังเกาะ ได้แป้งจี่กับกระเทียมจ้ะ โอ้ โอ้ ลืมจ่ายเงินเพิ่นเลยนะ
เอา 50 มาพี่ เอา 100 อันใดเป็นของใคร
อันนั้นของฉัน
โอ้ อันนี้ของน้อง
อันนั้นไปฝากเด็กๆ ขอบคุณทุกๆคะแนนที่ฝากมาให้เด็กน้อยด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า อันได้ซื้อกับข้าวให้เด็กน้อยจ้า เงินที่ท่าน ที่คะแนนส่งมาให้เนาะ คนละ 100 200 จ้ะ
อันใส่อันไหนเขาหลายๆเด้อจ้ะ อันซอสนะ ซอส มาได้เขียนนั่นว่าอันใบอีตาบ่
พี่น้องจ๋า
น้ำจิ้มด้วย 25 บาท
มาผ่อแนว
อ๋อ อันนี้ 20
มาผ่อแนวมักจ้าพี่น้อง เอาเต้าหู้นำแน่จ้า เอาเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ก็ถุงละ 10 ค่ะ ถุงเครื่องกี่ถุงครับ
เต้าหู้สองถุงจ้า จ้าพี่น้องจ้า
เอานมสดดิ โอ้ อันนี้ยังไง
เต้าหู้นมสดค่ะ เต้าหู้นมสด เอาไปทอน ทอน ทอน
ได้เต้าหู้จ้าพี่น้องค่ะ
อันนี้
ทอนบาท
ถุงหนึ่ง
ทอนจักบาทจ้ะ
ทอน 40 60
ทอน 60
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ครับผม
ตอนที่
โอ้ พี่น้องมาตลาดมีแต่แนวอยากได้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าจำกัดซุอย่างจ้า จำกัดซุสิ่งซุอย่างจ้ะ มีแต่แนวอยากได้ อุ้ย สวย สวย ของหวาน ของหวาน ของหวานนี่เด้ พี่น้อง ของหวานนี่สวย ของหวานยายนุ่ย พี่น้องจ๋าเบิ่ง บักถั่วอีตา
ข่อยสิเห็นข่อยซื้อ
อีตาปลูกเองติจ้า
อันได้บ่พอทำ
พี่น้องจ๋าเบิ่ง อีตาลาวปลูกเอง เบิ่งกำละ 10 บาท พี่น้อง ป๊าด ตาเอาบักถั่วให้หนูนำเนี่ยกำหนึ่ง เอาวางไว้ก่อนจ้ะตา จ้ะ เดี๋ยวหนูเอาตังค์ก่อน พี่น้องเบิ่งบักถั่ว สะออนบักถั่วลาวจ้า ป๊าด เบิ่งดูล่ะ ป๊าด เบิ่งลาวปลูกเอง
นี่กำใหญ่ก็ด้วย นี่กำใหญ่ก็ด้วย
เอาหน่วยอวบ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง
ปื๊ด จน 10 บาทมันบ่ได้ เพราะมันบ่ได้อันกินก็บ่อิ่ม
พี่น้องจ๋า ผู้ใดมาตลาดบ้านหนองคัน ฝากอุดหนุนอีตาเนี่ย เนี่ย ลาวขี่ซาเล้งมาผู้เดียวจ้าพี่น้อง เบิ่ง ลาวขายอันบักถั่วกับข้าวโพดพี่น้อง บักถั่วลาวกำใหญ่ใหญ่ กว่า กินสองคาบสามคาบก็บ่เบิดเด้อน่ะ บักถั่วลาวพี่น้อง ตาใส่ถุงเสื้อให้หนูเนี่ย ขอบคุณจ้า ไปพี่น้องจ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ กลับบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวต้าวลูกตาลเขาสิรอ มาสั่งใบตองไว้พี่น้อง มาหาซื้อใบตอง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC อีหล่าปาย FC บ้านฮักทุกๆบ้านพี่น้อง ของศิลปินทุกท่านในวง ขอบคุณบอสโจ ซ้อนุช ย่าสุภาพ และก็ป๋าอำนาจค่ะ ขอบคุณน้าชูที่คอยแนะนำการทำยูทูบจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะพี่น้องจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ สวัสดีจ้า แม่หันกล้องออกไปข้างนอกแล้ว
บ่เป็นหยัง
จ้าพี่น้องจ้า
มื้อนี้ฝนตกแฮง
ฝนตกแฮงเทิงฟ้าฮ้องว่าซั่น
อีหล่ากลัวฟ้า กลัวฝน กลัวลม
โอ้ย อีหล่ากลัวฟ้า กลัวฝน กลัวลมเนาะ คุณดูแล้วจ้ะ
ไม่งอเลย
โอ้
อันนั้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรช่างมัน
เชือกมันหลวมจัง
จ้า นี่แหละจ้ะ ชีวิตกลางทุ่งนา เวลาฝนตกมาจ้ะ คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มัน โอ้ย ฟ้าเหลี่ยม โอ้ย
แต่หนูก็กลัวฟ้านิดนึงนะ แต่ถ้าหนูอยู่กับแม่หนูก็ไม่กลัวฟ้า
หนูไม่กลัวฟ้านะลูกเนาะ หนูอยู่กับแม่เนาะ
หนูแค่จะกระพริบตา เพราะว่ามันกลัวมันแวบเกิน มันสายฟ้าฟาดเกิน
โอ้ ฟังเสียงพี่น้อง ตกคัก ตกอยู่ไหมเนี่ย ให้มันตกหล่นมา ตก ตก ตกมา ทางแน่นดีดีจ้ะพี่น้อง ทางแน่นดีแล้ว ทางบ่เป็นฝุ่นเป็นหยังจ้ะตอนฝนตก
แต่วันนี้ฝนตกหนักจนดูน้ำค้างสีเต็มเลยค่ะ
น้ำเต็มทุ่งนาแล้วค่ะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำทั่วทุ่งนาแล้วจ้ะ ต้นไม้ก็ได้รับน้ำฝน
จะเป็นขี้ตมแล้ว